เห็ดเด้อจ้า หม่องเก่านี่แหละจ้า
หม่องใดหม่องเก่าหั่นนา
ที่เก่าที่เดิม เวลาเดิม เรานัดกัน
โอเคจ้า หาเลยจ้า
ดอกแรกแหกหมานเลยจ้า เห็ดนาแลเลยค่ะ เฮีย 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 นี่ค่ะ
ตุ่มๆ จ้า
ตุ่มๆ งามๆ อยากงามคือเห็ดเด้จ้า
อ้อ
ๆ อ้อๆ คือสิบ่เฒ่าเนาะ
เออ พี่น้อง เห็ดนาแลเพีย มือ โอ้ย หักอีกแล้ว หัวก็ได้
มากพี่น้อง เห็ดมากพี่น้องเอ้ย เห็ดมากเลยจ้า มาเก็บเห็ดนำกันเลยจ้า มื้อนี้นะ มาเด้อจ้า มาเด้อ งามๆ สีแดงๆ อ่อนตอง เหมือนแก้มมันสาวขึ้นใหม่ อย่าเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง พี่น้องค่ะ อันจีน้อยๆ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เป็นตาสะออน
อย่าพี่น้อง เพีย
เห็ดนาแล
เห็ดนาแล
เห็ดนาแลจ้า
งามๆ เลยเพีย เบิ่งเจ้าออกให้เบิ่งพี่น้อง
เห็ดนาลา เออ เวลา
กล้องบ่โฟกัสพี่น้องเอ้ย
เวลา
เห็ดนาแลน้อยๆ พี่น้อง
ตกเมื่อคืนนี่เด้
ตกมันคือบ่เปียก
บ่เปียก เห็นบ่ น้อยๆ เอาเปราะพี่น้อง คำเด็กน้อย เห็ดอะไรคุณป้า
นี่ก็เห็ดน้ำหมากเนี่ยเขา
เห็ดหน้าหมาเหรอ เห็ดหน้าหมา หน้าหมา เออ น้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมาก
โอ้
เขี่ยกับเขี่ยปันเป็ดปันไก่เถอะเนาะ เขี่ยคักเขี่ยแน่
เขี่ยหักบ่เอาหั่นนะ
เออ เขี่ยพี่น้อง
เออ เพิ่นเอาแต่เห็ดอัน
เขี่ยคักเขี่ยแน่เด้อ เพิ่นคือสิบ่เห็นเนาะ เพิ่นตาลาย
บ่ เพิ่นเอาแต่เห็ดอันนั้นหั่นแหละ
เห็ดอันหยัง เอาเห็ดอันนั้นนั่นเด้ อันนั้นนะ
เห็ดน้ำหมากพี่น้องเขี่ย
เก็บเบิ่งเด้อ ซองให้ดู
นี่พี่น้องงามๆ เลย ยาพี่น้อง เห็ดนาแลเพียเพีย งามๆ เลย ดอกน้อยๆ เอาเปราะเพียพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสะอ่อนให้ มาเด้อ มาเก็บเอาพี่น้อง นำข้อย โอ้ มือกล้องสั่น เห็นบ่พี่น้อง งามๆ เลยจ้า เออ พี่น้องเก็บเห็ดนาแลนำกันเพีย งามๆ เลยเพีย ขาอ่อนป้อนอุ่นปุนเพีย สองดอกอยู่นำกันเรียงกันเพียพี่น้อง อยู่ในอันเพีย งามๆ เด้อพี่น้อง เพียอยู่ข้างรถก็มีพี่น้อง ดอกงามๆ ใส่ล่ะ
เพียไหม ข้างหลังก็มีเด้อเพีย
เพียพี่น้อง งามๆ เลยเพีย
เพียไหม
แดงอ่อนตอนเพีย
เห็ดนาแลดีว่า
เพีย
เห็ดขมาก
เพีย เห็ดนาแลพี่น้อง สองดอกอ่อนๆ เลย
ยังละอ่อนอยู่
เพีย ขาปื๊ด
อวบๆ สวยๆ
ใหญ่ๆ เพีย HD เพิ่นเด่นพี่น้อง ซูมแบบ HD สัตว์ก็เห็น บ่สัตว์ก็บ่ต้องเบิ่ง เว้ย พี่น้อง เห็นฮอดขี้ดิน เว้าง่ายๆ พุ้นน่ะ นับฮอดเม็ดใดพุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ งามๆ เป่งๆ เลย
เห็นบ่ เห็นบ่
พุ้นน่ะพี่น้อง เพีย งามๆ เลย โอ้ แถวนี้ขาใหญ่อยู่ทางนี้นะ เพีย ขาใหญ่ๆ เพีย เพีย มันเห็ดอีหยังเนี่ย ปะนาง
นั่นแหละ นั่นแหละ เห็ดนาแลนะ
เห็ดอันนี้เห็ดนาแลกับสามดอกเลย ป่านั่นพี่น้อง อันป่าเห็ดอัน เห็ดคำมากเพีย หลายหลายพี่น้อง ป่าที่สอง เห็ดคำมากเพีย สะอ่อน บางคนเขาเคี่ยเขาก็บ่เอา เขาก็บ่กิน เสียดาย เขาเอาถิ่มพี่น้อง แต่อันเฮาต้มเสีย มันบ่สีแดงเด้พี่น้อง เป็นสีขาว เขาก็เอิ้นว่าเห็ดแดง เห็ดน้ำหมากพี่น้อง น้องมันกำลังสิออกเพีย
มันมุด
โอ้ย มันมุดดิน มันมุดขึ้นเอาตัวเนี่ย
มุดคือออก มุดออกจาก
เพีย คันมายามบ่ายๆ เสียพี่น้อง โอ้ย ออกแถบ้านเขารออยู่ ส่ำนี้ก็ยังบานอ่ะพี่น้อง นี่ น้องมาเบิ่งเพีย มาเอาเด้อ มาเอานำกันเพีย เพีย อุ้ย มีแต่เห็ดอัน อีหยังก่อ เห็ดอัน เห็ดคำมากพี่น้อง เพีย อยู่ป่าแป๊บเสีย หลายคือหยังนี่พี่น้อง เฮาต้องเคลียร์เอาเด้ คันบ่เคลียร์นี่บ่เห็น เพราะว่ามันบ่โผล่ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง เอา หาต่อ นครบาลก็มีพี่น้อง เห็ดนาแล เอ้ย เห็ดอันคำมาก เห็ดนาแลพี่น้องเพีย เห็ดนาแลงามๆ ก็เป็นเห็ดขม่าใกล้ๆ กันพี่น้อง เพีย งามๆ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดนาแร่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ ปู๊ด
อยู่ข้างๆ นี่ก็เห็ด
อยู่ข้างๆ เพีย
เห็ดน้ำหมาก
อันนี้ก็เป็นเห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้อง แดดจ้าโพด กล้องก็บ่ชัดพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย นี่ดอกอันขม่า นี่พี่น้อง
อันนี้เข้าป่าถากกอย่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันเสี้ยนยุงสิกัด
<laughs> เพียพี่น้อง เห็ดอันนะ อันเห็ดอันน้ำหมากเพีย อันดอกน้อยๆ ก็มี เอาเปราะ
เห็นได้ไหมจ๊ะ
ขาใหญ่
ๆ เจ้าเขี่ยบางหันแม่น
ทางพี้ก็มี อยู่มองฝั่งหนึ่งเพียพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆ กันนี่นะ
อยู่ไกลๆ กัน งามๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เห็ดนาแร่เพีย งามๆ เลย ค่อยได้ย่างข้ามแม่ค่อยได้เห็น เพีย
แม่ป้าก็มื้อนี้เป็นจังได๋บุ แม่ป้าก็บ่สดชื่น จังเก็บเห็ดก็บ่ค่อยได้เด้อมื้อนี้นะ
พุ้นน่ะ เพิ่นไปอยู่เก็บผู้เดียวพุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง
ก็ได้
เก็บผู้เดียวนะ มาให้เอาด้ากยายนี่
พี่น้อง งามๆ
เริ่มบานแล้ว
เห็ดเริ่มสิเบิดแล้วเด้อพี่น้อง
เริ่มบาน
สิเบิดหน้ามันแล้วบัดเนี่ย จะบัดนี้ก็สิเป็นหน่อไม้ได้ต่อไปพี่น้อง ถ้าติดตามติดชมกันเด้อ รับชมกันเด้อจ้า มันนี่จะเป็นเห็ดนาแร่ เห็ดขม่าก็จะเป็นเห็ดนาแร่ฟังพี้นะ เพีย
เห็ดเริ่มบานมาแล้ว
เห็ดเริ่มบานเบิดแล้วพี่น้อง
อ๋อ ตามมา เก็บเห็ดเด้อพี่ป้าน้าอาเอ้ย
มาเด้อ ทางโคราชหั่นนะ ทางอันพัทยาก็ได้ มาเก็บนำกันเด้อ
ทางไอ้เยอรมันก็มา
เยอรมันอังกฤษมาเด้อ อัน FC หั่นนะ FC หั่นนะ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง พี่อายุผีก็มี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพียพี่น้อง มันก็กำลังเริ่มสิวายแล้ว อ๋อ เห็ดขำมาก ใหญ่บ่ พุ้นน่ะ เพียพี่น้องเห็ดนาแร่ป๊าด ไม่ดีดปาก ป๊าดขาเพียพี่น้อง งามปะ ที่ฝั่งพี้ก็มี เนี่ย นี่ก็จะเป็นเห็ดนาแร่พี่น้องเพีย หลายดอกอยู่
เห็ดมากนะ
เพีย
เห็ดมากไหม เพียเบิ่งเอา เพียเบิ่งเด้อ มีหลายดอกอยู่
พี่น้อง
ห้องเพิ่นมาเก็บซอยเด้อ
มาเด้อ มาเก็บซอยข้อยแหน่ เหาะ ทั้งฮ้อนทั้งเมื่อย แดดก็มาแฮงโพดโพพู้นน่ะ
เรียกอันเห็ดเสื้อ เห็ดเสื้อ เอาไปเฮ็ดเสื้อ
เอาไปเฮ็ดเสื้อมันนะจ้า เห็ดผึ้งข้าวกำ จะไปทำ
เพีย เห็ดอัน ดอกใหญ่อันแหกหมานพี่น้อง โอ้ย เพีย
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้เพีย โอ้ย ขากะหักพี่น้อง
โอ้ย บอกใหม่ก็ได้ ว้าวหลาย เห็ดขาหักขนาดเลย
ลูกมันอันนี้ก็ได้
เห็ดบ่มีกลิ่นจักหน่อย
พี่น้อง ป๊าดเพีย เห็ดไข่
ไม่ไปถ่ายเอาแมวแม่ไหม
เห็ดไข่ เห็ดน้อยๆ พี่น้อง ป๊าด มาเด้อพี่น้อง สามดอก เห็ดหน้างัว พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง มาเด้อ มาเก็บเอาเพียพี่น้อง ป๊าดเพีย สี่ดอกก็มีพุ้นน่ะ ห้าดอก หกดอกพี่น้องเพีย เปิด แปดดอกเพียพี่น้อง โอ้ย เพีย มีแต่ดอกใหญ่ๆ เพีย พี่น้องเพีย ใหญ่โพดใหญ่โพพี่น้อง เป็นจุ่มกัน สงสัยสิบ่มีคนเห็นพี่น้อง เขาคงสิบ่ได้มาย่างมาทางพี้ ก็สิเลยบ่เห็นหั้นนะ เอาพี่น้องอัน เก็บต่อ นี่ก็สิเห็ดครับ เห็ดอันข้าวแปรงพี่น้อง เพียงามๆ กับเห็ดนาแร่ เพีย งามๆ เลยพี่น้อง เห็ดข้าวแปรงก็สิคือแปรงนี่ล่ะ ขาวๆ อ่องตอง เป็นเห็ดหน้างัวพี่น้อง เนี่ย เป็นเห็ดฮาดพี่น้อง เห็ดฮาด สองดอก ดอกอันนำกัน
เห็ดหน้างัว เอาวิมา มา
โอ้ย
ไม้เห็ดหยังมัน
ศูนย์ ป๊าดเพีย
เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัว
เห็ดหน้างัวพี่น้อง
ถ่าน เห็ดถ่าน นั่นเห็ดถ่าน
เห็ดถ่านเลย
เพีย
เห็ดถ่าน
เห็นบ่พี่น้อง
ตีนเหยียบเอาซะมา โอ้โห
เพียพี่น้อง
เหยียบเอา
ปาด เห็ดถ่าน งามๆ ใหญ่ๆ เพีย เป็นกลุ่มเพียพี่น้อง โอ้ย มาเด้อพี่น้อง
มาพี่ป้าน้าอา
มาเก็บนำกันเด้อ มาเด้อป้าอัน ลุงดีด อาตี มาเด้อ
อย่าไปจับของฉัน
โอ้ย เข้ากล้องอีกแล้ว
งาม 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 เห็ดถ่านเด้อ เห็ดถ่านเด้อ
อยู่ไฮ่แห่แห่ โอ้ อยู่ใส่กระตา
นี่จ้า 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 นี่จ้า
งามๆ เลยพี่น้อง
มาลงกระตา
เพียพี่น้อง เห็ดนาแลอันนี้ก็ได้ อยู่จุดนัดพบ จุดที่ 2
จุดที่ 2 มาที่ 2
งามๆ งามๆ เลยพี่น้องเพีย น้อยๆ เพีย เพียเห็ดนางัวพี่น้อง ใหญ่ๆ เลยเพีย โอ้ย ปลาก็ได้ เหยียบผอมจนเละ
หันหลังกลับ เพีย เพีย เพีย
เพียพี่น้อง
จับหักหัว
โอ้
จับหัวหมา โอ้ เอาเมื่อ โอ้
อันนี้ก็เห็ดนาแลเด้อพี่น้องเพีย ใหญ่ๆ เลย ขาวอวบพี่น้อง
ปะนางเพีย ให้ปะนางเบิ่งเลย
เป็นเห็ดถ่านพี่น้อง
อันนี้เห็ด อันเห็ดอะไร เห็ดนางงัว
เพีย มาเด้อ มาเก็บนำกันพี่น้อง
เห็ดถ่าน
ใหญ่ๆ เลยเพีย
งัว
ปื๊ด เพีย ขาบักใหญ่หนึ่ง
เออ ถูกขาใหญ่บ่ใหญ่นะ
ขากะงามๆ อวบๆ เลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเห็ดนาแลพี่น้องเพีย เป็นจุ่มกันเลยเพียพี่น้อง อุ้ย งามๆ เลยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเก็บซอยกันเพีย เพีย เป็นจี้หน่อยๆ ก็มี งามๆ นางงัวพี่น้องเป็นอันนี้น้อยเพีย เป็นตุ่มเลย อันนี้ก็แม่นนี่ นี่ก็แม่นนี่
แต่เขียนลมเด้อ
เบิดละพี่น้อง น้องเห็นก็บอกกันนี่เด้อ อยู่หม่องใดอันถ่ายกับผู้ถ่ายอย่างเดียวเด้อบ่เห็น เพียอยู่ข้างหลัง หม่องเดียวกันกับหม่องนี่ล่ะ เห็ดหนังงัวพี่น้อง นี่ก็จะเป็นเห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน
ได้อยู่
ได้หลายดอกอยู่เพีย เต็มตะกร้าเพีย จุ่มเดียวเนาะ พุ้นน่ะ ป้าเพิ่นเฮ็ดหยังพุ้นน่ะ นั่งอยู่ขมออยู่พุ้นน่ะ พุ้นเดียว พุ้นน่ะ โซยเห็ดแหน่พุ้นน่ะ ซ้าย
ตะกร้ามันเต็มบ่ จึงใส่มือนะ
ตะกร้าเต็มบ่ คือใส่มือ
เขี่ยกันนะ เห็นบ่ เขี่ยบ่เห็นกันนะ
เพียพี่น้อง เห็ดปื๊ด เพีย เพีย เห็ดถ่านปื๊ดเพีย
โอ้ มันขาดแต่อันเห็ดเหือ เห็ดถ่าน เป็นหวัดเลย
อ๋อ จามกินอันนี้มึงย่านเนี่ย กินน้ำแล้วว่า
เออ พี่น้องมาเก็บเห็ดนาแร่พี่นะ เพีย เห็ดนาแร่ เห็ดน้ำมากเอาไว้ให้มันเป็นมูลนี่ มันนั่นเน่าแล้วพี่น้อง เห็ดนาแร่ มาเก็บเห็ดนาแร่ อัน นาแร่พี่น้อง กำลังออกเลยพี่น้อง โอ้ย เพีย งามๆ ไปบ่พี่น้องเพีย เห็ดอีกแล้ว เห็ดพี่น้อง สิอำลาแล้วเด้อจ้า สิอำลาแล้ว อำลาแล้วเด้อจ้า อย่าลืมพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ในใต้คลิปพร้อมเด้อจ้า อย่าลืมคอมเมนต์พร้อมเด้อจ้า เพื่อสิได้พัฒนาคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ